เข้าใจเพิ่นแน่น้องล่ะ
อ๋อใจ
ฮักบ่ดีใจบ่ได้เสื้อดีใจบ่
ดีใจ
จักปีอะไรจักปีอะไรเจ้า
สอง
สิบสองเออเขาเฮียนอยู่บ่
บอ
บ่ได้เข้า
ขอบใจหลายๆดีใจ
ดีใจบ่ได้เสื้อ ดีใจบ่ขึ้นแล้วได้สิได้เสื้อเนาะเดี๋ยวไอ้จะเอาส่งให้ตัวหนึงเด้อ
เสื้อค่ะ
เออนั่นนี่
ว่า
พอดีเลยได้หั่นโอ้ยบ่แม่นผู้สาวอายุสิบหกปีพี่น้อง
เสื้อค่ะ
<laughs> เอออ่ะขอบใจเพิ่นนะน้องขอบใจเพิ่นนะขอบใจหลายๆเด้อ
ใจเด้อละลายเด้ออยู่เด้อ
สำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องทางฝั่งไทยและกับพี่น้องทางฝั่งลาวมื้อนี้น้อง Billy กาได้สินำเครื่องเนาะอ่าไปแจกก็เป็นเครื่องอ่าของ เอฟ ซี เนาะอยู่ทางอ่าเวียงจันทน์แล้วก็ทางอ่าต่างประเทศเนาะก็คือรายชื่อรายชื่อเจ้าของเครื่องที่อ่าเอาเครื่องให้มาก็สิอยู่ด้านบนนั่นแหละพี่น้องด้านบนในในใต้อันคลิป Billy แหละข้างเทิงนี่ก็จะเป็นชื่อของเพิ่นเนาะ Billy ก็จะเขียนหัวข้อให้อยู่หั่นโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยว Billy ก็สินำเครื่องนี้ไปให้เขาเจ้า คนที่เขาบ่มีจะใส่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวมื้อนี้ก็ลมแน่น้อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อคำ Billy เว้าก็สิมีเสียงลมแน่น้อยหนึงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็นี่นี่เป็นเครื่องพี่น้อง <laughs> เป็นเครื่องที่เฮาสินำให้เฮาบ่ได้เอามาเบิดพี่น้องเฮาจะเอาไปแจกมื้อละน้อยมื้อละน้อยเมื่อวานเฮาก็ได้แจกอ่าจำนวนหนึงแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เอามาหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยจักส่งจักเสือแหละแต่ว่าก็ยังอีกพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยว Billy สิเอาไปแจกทีหลังตอนนั้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะแจกตัวนี้ก่อนจะให้ผู้เฒ่าแล้วก็ให้เด็กน้อยโอเคพี่น้องเนาะถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะเลือกเครื่องให้เพิ่นพี่น้องนี่เครื่องที่เราจะเลือกให้มานั่งพี่ผู้เฒ่านั่นมานั่งพี่
เด็ดเมื่อย
ปะไหนปะไหนเออมานั่งพี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอากระสอบนี่ก็สิบังเพิ่นแล้วเฮาสิเบิ่งเสื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเสื้อที่กาว่าเพิ่นใส่แล้วเพิ่นอุ่นหนาวว่านี่หนาวเนาะโอ้เสื้อเย็นๆบางๆเลยพี่น้อง
เย็น
อันนี้เป็นเสื้อเนาะอ่าจากแปรจำปาหัวหอมประเทศออสเตรเลียพี่น้อง <laughs> และรายชื่อเจ้าของเครื่องก็สิบ่แม่นแต่มีแต่ผู้เดียวก็สิมีแต่อยู่เทิงเนาะแต่ว่าของแม่จำปาหัวหอมนี่จะมีอยู่ประมาณร้อยโตพี่น้องเนาะแต่ว่าที่เฮาเอามาแจกมื้อนี้ก็จะไม่จักโตไปหลีก็บ่ได้นับพี่น้อง <laughs> อันนี้เบิ่งก่อนว่าพอดีเพิ่นบ่พี่น้องเด้นี่ใหญ่มันใหญ่แล้วมันอุ่นนี่ <laughs> เบิ่งอ่ะเบิ่งตัวไม้ค่ะจันเดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะให้มันพอดีกับผู้เฒ่าเพิ่นใหญ่โพดเนาะ
เขามาเชื่อนุ่งเสื้อแดง
เออมักแสดงบ่
เชื่ออยากเชื่อ
นี่สีส้มนี่เอาเบิ่งเอาเบิ่งสีส้มนี่ไม่ใหญ่นี่เพิ่นหูหนวกแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเด้พี่น้องเฮาเว้ากันนี่เฮาเว้าไปนี่ก็จักเพิ่นสิได้ยินบ่ได้ยิน
เออแน่ยาเอ้ยพอดีเมื่อยเลย
มา
นี่เนี่ยเห็นบ่พอดีบ่
เออ
อุ่นบ่ยังบ่ทันใช้อุ่นแหละพอดีบ่เอาใส่เบิ่งใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
น่ะชายบังอันน่ะ
พอดี
บ่ใส่เลยใส่ทับเลยเลยเออ
อะไร
ใส่เลยเออเดี๋ยวพี่น้องเนาะ เอาได้บ่ใช้แล้วหัวได้บ่นี่เออเห็นแล้วเอ้า
แต่มวกเอามาอย่าเอ้ยแต่
ใส่เบิ่งเออนั่นแหละ
เออปืน
เอา พอดีป่ะเอ้ยพอดีเลย
แต่ ดวงหับ
เออนั่นนี่
เนาะ
พอดีเลยได้หัน
ดวงหับ
โอ้ยบ่แม่นผู้สาวอายุสิบหกปีพี่น้อง <laughs> เอออ่ะขอบใจเพิ่นนะต้องขอบใจเพิ่นนะขอบใจหลายๆเด้อ
ใจเด้อละลายเด้อเด้อ
เออ เอามาบัดนี้ผู้นั้นมาบัดนี้เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งส่งให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องยังมีส่งเนาะที่เพิ่นฝากมาก็จะมีส่งพร้อมพี่น้องส่งก็เป็นมัดอยู่พี่น้องเลย <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้ส่งเนาะเดี๋ยวเขาจะเบิ่งให้เพิ่นจักตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยเอาหัว
นี่พี่น้องส่ง อันนี้ส่งเนี่ยเพิ่นอาจจะใส่แล้วอ้าวส่ง เข้าใจเพิ่นอีกแน่
ใจ
เออเข้าใจหลายๆเด้อมาเข้ามาแม่เข้ามาเจ้าน่ะมาวันนี้
ใจละลาย
Billy ก็จะเลือกให้แต่ที่ที่ Billy ไปกะเนาะจะไปแต่เฮือนคนที่บ่มีได้อพี่น้องเนาะก็คือเฮือนหลังนี้ที่
เอาแต่ยะ
Billy มาเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่นี่ตัวสีแดงก็น่าจะพอดี Billy ว่าพี่น้อง นี่พอดีตัวสีแดงนี่แต่มึงดูแม่มึงดูดูลามบอกเออพอดีเอาแม่ลองลองใส่มึงดูนั่นแหละพี่น้องเนาะก็คือแม่เพิ่นว่าเพิ่นขอสีดำได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนอ่ามักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วมันเปื้อนมันเปื้อนแหละสิใส่สีแดงอย่ามันเปื้อนไว้เพิ่นว่าเออแม่นแหละสีดำพี่น้องเนาะสีดำก็มีสีขาวนำอีกวันนี้ <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะตัวนี้ก็น่าจะพอดีเพิ่นเนาะ นี่แหละพอดีเพิ่นแน่นอนอันนี้ก็เป็นเครื่องของอ่า แม่จันหอมแม่หัวหอมเนาะอีหยังสักอย่างหนึ่งแหละพี่น้อง Billy ก็อ่านบ่เป็นต้องขอโทษหลายๆเด้อแต่ว่ารายชื่อเพิ่นก็มีอยู่ทางเทิงนั่นแหละพี่น้องเนาะก็อ่านเบิ่งได้พี่น้อง นี่เอาแม่ใส่เบิ่งนี่แหละพอดีกับเจ้าใส่เบิ่งใส่ให้เพิ่นเห็นโลด
อืมดีแหละเนี่ย
เออใส่เลยใส่เลยใส่ทับกันเลย
เบิ่ง
ตอนนี้ก็ล่มเนาะล่มหนาวแน่พี่น้องเอ้ย เออพอดีบ่ <laughs> ใส่เบิ่งแม่ พอดีบ่
เออพอดีเป๊ะเลย
โอ้ยพอดีเป๊ะเลย เอา ขอบใจเพิ่นได้ไหม
เออ อ่ะ
น้องขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจละลายๆให้สุขให้ดีเด้
เออให้ส่งให้มัน
อ เออให้สุขให้ผ่าน
ก็คือแม่เพิ่นจะเป็นอ่าชนเผ่าบูลูได้พี่น้องเนาะก็เป็นคนลาวคือกันแต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นจะฮ้องกันว่าลาวเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเว้าอีกภาษาหนึงแต่ว่าภาษาลาวก็เพิ่นเว้าได้เนาะแต่ว่าอาจจะบ่บ่ถูกนะปานใด
เออ
Billy ก็เว้าภาษาเขาเจ้าบ่เป็นดอกแต่ว่าฟังออกหน่อยหนึงพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นส่งได้ไหมเด้อส่งคนนี้เจ้าอยู่แล้วส่งนี่เอาไว้ใส่อ่าขอบใจเพิ่นอีกเทื่อนึงแน่
อ่ะ อ่ะขอบใจละลายๆ
เออ Billy ก็ขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ
ให้สุขให้มานเด้อ
มาเด็กหน่อยผู้นั้นแม่เบิ่งให้เด็กหน่อยเข้ามา
อ่ะอ่ะ Pada muda
มามาผู้นั้นเข้ามาก่อนก็ได้ผู้ใดเข้ามา
Nah, ke jawab ya, ngepian aja
นั่นแหละพี่น้องเนาะก็คือน้องสาวเพิ่นก็ได้เข้ามาแล้วก็จะเป็นเสื้อสีส้มแหละที่ให้เพิ่น
เออ
อยากได้สีส้มแล้วว่ะ เออสีแดงก็เอาแหละคันคันไห้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ร่มหนาวหนาวพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮา เอ้าเสื้อคือทางปีนวะ เดี๋ยวไอ้ปีนเสื้อก่อนเด้อ เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นใส่พี่น้อง ดีใจบ่ได้เสื้อเนาะ เพิ่นก็บ่คิดดอกพี่น้องว่าย่างมาแล้วโลเล่ๆเนาะหนาวสั่นทดๆมาสิได้เสื้อกันหนาวพี่น้อง กา Billy ก็ขอบใจเจ้าของเครื่องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อรายชื่อก็อยู่ทางเทิงนั่นแหละพี่น้องอ่านเบิ่งเด้อพี่น้อง Billy ก็อ่านบ่เป็นดอกแต่ว่าสิให้อ่าหมู่เขียนให้พี่น้องเนาะรายชื่อของเพิ่น นี่พี่น้องเอาน้องลาใส่เบิ้งใส่ทับกันเลยเด้อใส่ทับกันก่อนใส่ใส่เลยลมหนาวพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮาก็แต่ Billy ก็ดีใจได้ได้เสื้อแขนยาวมาเนาะพี่น้องเนาะได้เสื้อแขนยาวมาโอ้ Billy ก็ดีใจได้ไปแจกให้คนที่เขาบ่มีจะใส่เนาะอ่ะใส่เบิ้งใส่เบิ้งพอดีว่ะโอ้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้แม่เฒ่านี่
พอดีอุ่นอุ่นอุ่นพอดีอุ่นนะขอบขอบใจเพิ่น
ลูกเอ้ย
เบอร์เจอ
แน่ ขอบใจเพิ่นแน่เออ
เออ แม่เฒ่านี่ละอย่างไหน
อยากได้บ่ส่งส่ง ส่งคือสิพอดีเนาะส่งเนาะ
ว่าต้องปีนว่ะปะคำ
อันนี้ส่งพี่น้องเป็นส่งส่งที่เพิ่นฝากมาแหละพี่น้องเนาะนี่แหละชื่อกะยังวะน้ำใจยังวะ <laughs> Billy ก็อ่านบ่เป็นพี่น้องเนาะบ่อ่านดีกว่าพี่น้องนั่นแหละ Billy ถึงบอกว่าอ่านหนังสือบ่เป็นแหละแบบว่ามีคนเขียนมา Billy ก็อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษหลายๆสำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งก็อยากให้กำลังใจ Billy ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อทางช่อง YouTube Billy แล้วก็ทางแฟนเพจ Billy นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้แน่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อน้องหลายเอาส่งส่งอันนี้กับพอดีกับทุกเพศทุกวัยพี่น้องเนาะก็ใส่ได้อะน้องขอบใจมันก่อน
ขอบใจ
เออมามาผู้เสือแดงอะมาพี่มาพี่เอาใช้ที่ชมคือกันเด้อคู่กับผู้นั้นเด้อเจ้าเด้อ
เออ
นี่แหละพี่น้องไล่ซื้อเพิ่นก็เนาะนี่อันนี้เป็นน้ำใจจากแม่จำปาหัวหอมเนาะพี่น้องเนาะจากเวียงจันทน์แล้วก็มีอ่าหลายคนนั่นแหละพี่น้องเนาะกันไล่ซื้ออยู่คือ Billy ว่าแหละอ้าวเสือไม่เสือไหมพี่น้องไม่ได้เสือไหมพี่น้องเลยเนาะ Billy ก็ดีใจที่ได้ให้ลูกหลานบ้านเฮาเนาะพี่น้องได้ใส่อบอุ่นบางคนเขาก็ถามว่าเขาก็มีใส่บอกก็มีเนาะแต่ว่ามีบ่หลายโตพี่น้องเนาะก็คันอยากซื้อก็อยู่บ้านเฮาก็โตนึงเป็นแสนผู้บางเทื่อก็หก เจ็ดสิบพันพี่น้องก็แพงนะพี่น้องเสื้ออยู่บ้านเฮาตกเป็นเงินไทยก็ประมาณโตนึงก็ประมาณสามร้อย สี่ร้อยบาทพี่น้องเนาะอ่าเขาเขาอยากซื้อเขาก็เสียดายเงินนะพี่น้องเขาก็เก็บไว้ซื้อหมักเพชรปิ้งนัวกินนะนะโอ้พี่น้องตัวนี้อ่ะน้องหลาใส่ทับกันเลยใส่ใส่เลยเอาปลดออกก่อนเออใส่เลยใส่ทับกันเลยมาย้ำมาพี่ย้ำมาพี่มาย้ำมาพี่เออให้เพิ่นเห็นแน่เออย้ำมาพี่เด้ออ่าใส่เบิ่งใส่เบิ่งใส่เบิ่งพอดีบ่เออเอาแขนซบเขาก่อนเอาแขนซบเขาก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาใส่เบิ่ง
เอา เนี่ยคนจะขึ้นได้ไหนกัน เออว่า
โอ้ยพอดีเลยเนาะ
ทำพันเลย
พอดีเลย <laughs> อ่ะขอบใจมันแน่น้องล่ะ
ขอบใจหลายๆดีใจ
ดีใจว่าได้เสือ ดีใจบ่ขึ้นแล้วได้สิได้เสือเนาะ
เออ
เดี๋ยวอาจจะเอาส่งให้ตัวหนึ่งเด้อส่งนี่ก็เป็นของ เอฟ ซี แหละบ่แม่นบ่แม่นของ Billy ดอกพี่น้องที่ Billy มาแจกให้เนาะพี่น้องอันนี้เป็นของ เอฟ ซี คือว่าแหละ
เฮ้ย
อ่ะน้องลาน้องขอบใจมันนะ
ขอบใจหลายๆ
เออขอบใจหลายๆมาพี่มาพี่ผู้ใหญ่นะมา
ลุงเจ้ย
อันนี้เป็นเสือตัวนี้พี่น้องที่ Billy เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่พี่น้อง
ว่าเล่นกัน
โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ Billy กะน้องน้องบอกว่าอยากได้สีส้มพี่น้อง Billy ก็จะเบิ่งเบิ่งสีส้มให้น้องพี่น้องนี่แหละนี่เป็นสีส้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเป็นสีส้มใหม่ๆเลยพี่น้องเนาะนี่ก็ ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ฝากมาให้ เนาะ นี่พี่น้อง อันน้องล่าสีส้มคือกันเลยเนาะสามคนเลยเนาะใส่เบิ่งก่อนใส่เพิ่นเห็นก่อน
qua cái lệ này.
ใส่ให้เพิ่นเห็นก่อน ใส่เพิ่นเห็นก่อน <laughs> นี่แหละพี่น้องย้ำมาพี่ก็ได้มั้ยยันเพิ่นเนี่ยบ่เห็นมันอยากมืดแน่นอยนึงเออย้ำมาพี่
อ๋อ
นั่นแหละ เข้าใจเพิ่นแน่น้องล่ะคักว่ะดีใจว่าได้เสือดีใจว่ะ
อ๋อใจ ดีใจ
จักปีเลยจักปีเลยเจ้า
สอง
สิบสองเออเขาเฮียนอยู่วะ
บอ
บ่ได้เข้า <laughs> นั่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นส่งใจน้องตัวหนึ่งพี่น้อง นี่เป็นส่งพี่น้องส่งไม้เนาะจากแม่จำปาหอมแล้วก็อ่ามีหลายๆคนสองสามคนที่เพิ่นฝากมานำกันเนาะพี่น้องคนละโตสองโตก็ไล่ซื้ออยู่ทั้งเทิงคือ Billy ว่าแหละพี่น้องเนาะก็ขอบใจหลายๆพี่น้องขอบใจหลายๆอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้ว อยากเป็นกำลังใจให้ Billy ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องบ่บ่กดไลค์กดแชร์คนเบิ่งมันน้อยลงน้อยลง Billy ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ไปแจกเครื่องหรือบ่เนาะก็คือคันบ่คนเบิ่งหลายเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอาเครื่องมาให้แจกจังซี่ได้พี่น้อง น่าน้องล่ะน้องขอบใจมันอีกเทื่อนึงนะ
ขอบใจ
อืมไปนั่นแหละพี่น้อง Billy ก็สิไปแจกบอลอื่นอีกเนาะพี่น้องบอลที่เพิ่นบ่มี Billy ก็จะเลือกให้คนที่บ่มีจะใส่อ่าเพราะว่าเขาจะแจกเขาจะเบิ่งคนก่อนก่อนสิแจกเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย แล้วพี่น้องเนาะ Billy ก็ยังมีเสื้อที่ให้เขาเจ้าว่าหั่นนี่ก็คือมันมีเสื้อกันยาวแต่ว่า Billy บ่ได้ให้เพิ่น Billy ให้เด็กน้อยพี่น้อง Billy จะเอาเสื้อนี่ให้ เสื้อตัวนี้ให้แม่ตัวนี้ แกะก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องก็เป็นเสื้อแขนยาวคือกันเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบนี้พี่น้อง แขนยาวคือกันพี่น้อง อันนี้แม่เสื้อผ้านี่เอาให้เจ้าตัวนี้
ขอบใจลูก
อ๋อนี่มันมาแจ้งมาแจ้งเดี๋ยวมาธนาเช้าเครื่องมาให้อีกเออขอบใจหลายเช้าเสือมาอีกเออ อันนี้บอกแก้ก็ได้พี่น้องสองตัวนี่เนาะ สองตัวนี่เขาจะให้ให้แม่อันนี้เอา เจ้า
ขอบใจ
ขอบใจในที่เห็นว่าก็ได้มามือหน้ามือไหนเขาบอกมาให้ได้เออมึงเถอะมีมีมาให้หลายกว่านี้
ใจ ชอบ
โน่โน่ขอบใจเพื่อนเลย
ขอบใจละลาย
คนมูจักกันโน่ขอบใจพี่น้อง <laughs> มาพี่มาพี่
เขาดีใจ
โอ้ยตัวนี้จักสิพอดีแม่หรือว่าพี่น้อง จักสิพอดีแม่คนนี้หรือวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิมีส่งให้อีกคนละโตเด้อ
ได้เนี่ยไอ้
อ่ะ
จ้า
ขอบใจละลาย
ขอบใจลูกขอบใจ
เดี๋ยว Billy จะเบิ่งส่งให้คนละโตพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งส่งก่อน
นี่ละอย่าเนี่ยอ่ะเลย
โอ้เอ้ยยะโอ้ยะ
เล่นมาดูวิ ให้ต้นไปอ่ะฮะก็ยังมีกันเนี่ย
นะพี่น้องเนาะเป็นส่ง ส่งสามโตพี่น้องเนาะเขาก็จะให้คนละโตอะไรพี่น้องให้แม่คนนี้ก่อนพี่น้อง ส่งทำใจบ่ได้ก็ให้ลูกให้หลานใส่เอา
ได้ สาธุให้อยู่ดีมีแหง
เออขอบใจหลายๆผู้ใดเจ้าของเครื่องผู้ใดให้ได้บุญหลายๆพี่น้อง
ใจลูก ขอบใจเด้อลูกเด้อ
<laughs> เอาแม่ของเจ้านี่ อ้าวขอบใจเพิ่นแน่
จ้าลูกขอบใจเด้อลูกเด้อ
เออ เสื้อกันหนาวเพราะมันมีตัวเดียวแล้วเขาบ่ได้ให้เล็กน้อย
ให้ร่ำให้รวยกว่านี้อีกลูกเอ้ยไปใจแม่อีก
มาดฮะ
อ้าวนี่อ้าวนี่ของเจ้านี่
อ้าวขอบใจเลยล่ะ
อ้าวขอบใจเพิ่นแน่ อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยว Billy กับสิไปแจกต่ออีกพี่น้องโอเคพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ลมหนาวกับพัดมาแต่ว่าเราอยู่แคมป์ทางพี่น้องมาเบิ่งเครื่องที่เพิ่นขาย มาเบิ่งผู้สาวกันพี่น้องเบิ่งผู้สาวกัน
เออลงผู้เจ้าลงผู้เจ้า
เอาคือปอกไว้จะเอาไปขายผู้ใดนี่
แจกให้
ขายให้เพิ่น
เออขายให้เพิ่นนี่บ่
เออให้เพิ่นนั่นแหละ
เอ อ ซื้อขอบใจหลายๆเด้อเอามาพี่เงินนะ <laughs> บ่แม่นนะก็บ่เป็นเจ้าของเครื่องนะ แหละพี่น้องเนาะก็สิมีเพิ่นเพิ่นขายหอยขายนี่ที่เฮาเคยมาซื้อแหละพี่น้องแค่มาซื้อซอยแต่ว่ามื้อนี้เฮานำเสื้อผ้าจำนวนหนึงมาให้พี่น้องก็คือเพิ่นอยู่สามคน
เออ
อยู่มีแม่ใหญ่คนหนึงแล้วก็มีเด็กน้อยสองคนเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งเครื่องให้พี่น้อง ตามคุณคุณเลยไปไป อ่ะมานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เออมาดักคุยมาใจหุบ
นั่งพี่
ใจหุบเปล่า
รู้ละของอะไร
โอ้ยเสื้อก็เอามาบ่คู่กัน โอ้ตัวนี้เสื้อกันยาวบ่ เบิ่งเบิ่ง ผู้นั้นแหละอยากหนาวกว่าหมู่แน่ผู้นั้นมามาเอาเสื้อสีแดงนี่อย่าว่าฉันว่าสีได้ไหมเฒ่า เสื้อมีตัวเดียวนี่เขาใช้ผู้นั้นซะพอผู้นั้นเบิ่งทรงคือสีหนาวๆเนี่ยพี่น้องนี่เสื้อเพิ่นอยากบางๆกว่าหมู่ผู้นั้นก็เสื้อหนาแล้วแม่ก็เสื้อหนาแล้ว
อันนี้เนี่ยระบบไม่ได้เชื่อดีดีพูดดี
เน่นี่ พอดีเลยพี่น้องเนาะก็คือ เสื้อมันมีตัวเดียวแต่ว่า Billy กะ จะเบิ่งตามความเหมาะสมพี่น้องเนาะก็บ่ให้ว่ากันเด้อก็ยังมีเสื้อมีอันนั้นอยู่ใช่เพิ่นเนาะแต่ว่าต้นนี้เฮาสิขอให้ผู้นี้พี่น้องอันนั้นล่ะ น้องขอบใจมันนะ
ใจ
ขอบใจหลายๆน้องขอบใจเป็นบ่นกเป็นบ่
ใจละลาย
นั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็มาซื้อเครื่องตอนนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นขายเครื่องก่อนเลยเดี๋ยวเฮาจึงสิมาแจกอีกตัวหนึงพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้ก็คือ
ผู้ชายผู้นั้นนะฮะซื้อหอยเท่าอยู่เลยมันไม่ได้ชื่อมันไม่ได้เครื่อง
น้องเพิ่นได้ขายเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ารถโดยสารเพิ่นมาแวะซื้อเครื่องกัน
ผู้บ่าวมาแจกเครื่อง
เพิ่นก็เลยอันนั้น มาพี่มาพี่จ้านะเดี๋ยว Billy เซาเสือตัวนี้ให้น้องพี่น้องมาเบิ่งมาพี่ พอดีมาจากมาเยือนพี่มามาจากแก่งมาเออ เออ โอ้ยพอดีพอดีเนาะ
โดย
เออพอดีอ่ะเราขอบใจป่ะเนี่ย ขอบใจหลายๆให้ไปขายเครื่องก็ได้ <laughs> เขาจะมาซื้อเครื่องอะไรซื้อเตาพี่น้องมาพี่มาเบิ่ง ซื้อเตา อะไรพี่น้อง เขาเจ้าคือต่อราคาเตากันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขามาเบิ่งเครื่องให้ไม่เท่าดีกว่าพี่น้อง โอ้ยเอาเครื่องกันหนาวมาเขาแจกอยู่พุ่นแน่
เอาเครื่อง เอาเครื่องกันน้ำมาให้ไม่เท่าต้มงามได้ให้โอ้
มันมันเลยเครื่องกันหนาววันนี้เจ้าได้แล้วเอาแต่เสื้อคันสั้นกับส่งเอา เสื้อได้พี่น้องตัวนี้เป็นเสื้อแขนสั้นได้พี่น้องตัวนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องเป็นเสื้อแขนสั้น มันมีเสื้อตัวนี้ เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนพี่น้องเลย นี่ได้พี่น้อง เสื้อกันยาวเขาได้แจกอยู่ทางพุ่นไว้เมดแล้วให้เด็กหน่อยที่เขาบ่มีจะใส่โอ้ยผมพอดีเอาเจ้าเสือเอาเสือกับส่งเอาเด้อ เสือกับส่งเอามันไม่เสือกันยาวเลยเมดเลยเด้
มาแล้ว
อ่ะเอาเสือต้นไม้ก็ได้ครับผมอยากได้ตัวนี้เอาสีแดงก็ได้เนาะมันสไตล์เดียวกันนั่นแหละ
ลูกเครื่องงามๆได้แล้วให้ไม่เท่า
บ่คอยเอาให้มันหมดแล้วมันจะตัวขี้ลายเอ้า เอ้า
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
อ่าเข้าใจหลายได้แล้วมาเท่าเอานี่
เออขอบใจหลายๆ
เพราะว่าเฮากับเรือนี่เฮาก็จะเอาไปแจกคนอื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะแจกคนเล็กคนน้อยตาม
เจ้า
สมมาพักผ่อนที่ Billy ไปแหละส่วนไร Billy ไปแจกคนก็บอกอยู่ว่าอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้แต่ว่า Billy ก็จะจัดแจงให้ซ้ำที่ Billy จะให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะเบิ่งผู้น้อยผู้ใหญ่แล้วก็ตามความเหมาะสมพี่น้อง